กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทอง เมืองพะเยานะครับ วันนี้ได้พระมาชุดหนึ่งนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีพระกุเนื้อดินชินผงนะครับ หลากหลายนะครับ เกจิคณาจารย์นะครับ ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ชอบนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0647561169 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาชมองค์แรกชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรกวันนี้นะครับ ผมเป็นสิงห์งาแกะนะครับนี่ฮะสิงห์ทรงเครื่องงาแกะนะครับ รับประกันงาแท้เก่าๆช่ำๆแบบนี้เลยนะครับ เลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับนี่ครับเทียบครับขนาดฝ่ามือนะครับ ชิ้นใหญ่สวยงามนะครับ งาช่ำๆเลยนะครับ ศิลป์อาจารย์เฮงไพวันนะครับนี่ฮะดูงานะครับ ดูงาออกเหลืองฉ่ำนะครับ รับประกันงาแท้นะครับ รับประกันงาแท้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกรอบพร้อมห้อยนะครับ พร้อมกรอบพร้อมห้อยนะครับ นี่ฮะแตกลายงาเก่าเลยนะครับสินสวยนะครับสินสวยนะครับเขาเรียกสิงห์ตะปบซับนะครับ สิงห์ตะปบซับนะครับ ชิ้นนี้ผมเปิดไว้ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับมาดูองค์ที่2นะครับ ผมเป็นพระปิดตานะครับนี่ครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดูชิมพลีนะครับ เนื้อผงเกสรนะครับ เนื้อผงเกสรนะครับ ตะกรุดเงินนะครับ เนื้อผงเกสรตะกรุดเงินนะครับ พิมพ์จัมโบ้นะครับ พิมพ์จัมโบ้นะครับ เนื้อสวยๆนะครับนี่ฮะนิ้วมือติดคมชัดนะครับ นิ้วมือติดคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับ มีรอยปิ้นของเนื้อแบบนี้เลยนะครับ มีรอยปิ้น ของเนื้อแบบนี้นะฮะเลี่ยมเงินเลี่ยมกันน้ำนะครับ เลี่ยมเงินเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ผมมีอยู่ 2 องค์นะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ มีอยู่ 2 องค์นะครับ เปิดไว้องค์ละ 2,500 บาทนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับนี่ฮะเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ เนื้อสวยๆนะครับนี่ครับ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ติดสวยคมชัดนะครับ ด้านหลังยันแบบนี้นะฮะด้านหลังยันแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบนะครับ ผมดูให้ชอบนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อันนี้ผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับเปิดไว้ 2,500 บาทเหมือนกันนะครับเปิดไว้ 2,500 บาทเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับมาดูพระร่วงนะครับเป็นพระร่วงรางปืนสุโขทัยนะครับนี่ฮะพระร่วงรางปืนสุโขทัยนะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อสนิมแดงแตกใยแมงมุมแบบนี้ฮะ เนื้อสนิมแดงแตกใยแมงมุมสวยๆนะครับหลังรางปืนนะครับเลี่ยมเงินเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมเงินเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยแบบนี้เลยนะครับแตกใยแมงมุมดูเป็นธรรมชาตินะครับดูเป็นธรรมชาตินะครับสนิมออกสี เลือดนกนะครับนี่ฮะออก เขาเรียกอะไร สีออกฝาดๆเลือดนกนะครับนี่ฮะแตกลายงาดูง่ายนะครับองค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับพระร่วงประธานพรนะครับพระร่วงหลังรางปืนนะครับกุสวรรคโลกสุโขทัยนะครับ กุสวรรคโลกสุโขทัยนะครับต่อไปนะครับมาดูนะครับตะกรุดจันเพนนะครับตะกรุดจันเพนหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเท่านะครับนี่ฮะสวยดูง่ายเลยนะครับตะกรุดจันเพนนะครับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะครับเป็นตะกั่วถ้ำชาตะกั่วน้ำนมนะครับเก่าๆรักร้อยปีนะฮะนี่รักร้อยปีเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับรักออกเป็นรักดำนะครับรักดำๆแดงๆนะครับถือว่าผ่านสมรภูมิมาเยอะนะฮะนี่ฮะ ผ่านสมรภูมิมาเยอะนะครับเนื้อสวยนะครับถักเชือกเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตะกั่วเก่ากึกเลยนะครับตะกั่วเก่ากึกเลยนะครับตะกรุดจันเพนนะครับยาว5นิ้วหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับองค์นี้สวยจัดจ้านนะครับเอา 4,000 บาทแล้วกันนะครับ 4,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้มาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับต่อไปนะครับเป็นตะกรุดนี่ฮะหนังหน้าผากเสือนะครับหนังหน้าผากเสือหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรืออยุธยานะครับนี่ดูรักนะครับดูรักร้อยปีนะครับรักเก่ากึกเลยนะครับลงรักถักเชือกนะครับลงรักถักเชือกสวยงามนะครับดอกนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับนี่ฮะเห็นหนังเสือโผล่มาตรงนี้นะครับเห็นหนังเสือโผล่มาตรงนี้นะครับเอา 4,000 บาทเหมือนกันนะครับเอา 4,000 บาทนะครับ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับเปิดไว้ 4,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับเป็นพระสนิมแดงนะครับพระสนิมแดงพิมพ์นี้ทรงนี้หายากนะครับ เป็นเชียงแสนนะครับพิมพ์ข้าวต้มนะครับพิมพ์ข้าวต้มเชียงแสนนะครับสิงห์หนึ่งนะครับสิงห์หนึ่งนะครับเนื้อสวยๆเลยเนื้อสวยๆเลยนะครับเป็นสนิมแดงนะครับหายากพิมพ์นี้เอา 1,500 บาทแล้วกันนะครับ 1,500 บาทนะครับผมถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ2497พิมพ์กักไม้ขีดพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์กักไม้ขีดพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับนี่ฮะหลังจะถูกเจดีนะครับหลังสถูปเจดีเลี่ยมเงินสวยๆนะครับพร้อมห้อยเลยนะครับองค์นี้เอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับเป็นตะโพนเรียกทรัพย์นะครับตะโพนเรียกทรัพย์นะครับ ตะโพนยิ่งตียิ่งดังนะครับมีชื่อเสียงเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองตะโพนหลวงพ่อฟักนะครับตะโพนหลวงพ่อฟักวัดโบสถ์นะครับนี่ฮะนี่ครับสวยเลยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับลูกใหญ่ๆนะครับลูกใหญ่ๆแบบนี้ฮะมีจานเต็มสูตรนะครับตะโพนเก่าๆนะครับออกสีช่ำๆนะฮะออกสีช่ำๆนะครับผ่านการใช้มาบ้างนะครับตะโพนลูกนี้เอา 2,500 บาทแล้วกันนะครับ 2,500 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายนะครับต่อไปนะครับมาดูแพะนะครับแพะงาแกะนะครับนี่ครับแพะงาแกะนะครับสวยๆเลยนะครับหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกครับผมนี่ครับผม แพะรับบาปนะครับแพะตัวนี้เอา 2,500 บาทแล้วกันนะครับ 2,500 บาทนะครับนี่ฮะเลี่ยมเงินนะครับ 2,500 นะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับนี่ฮะตัวทีเด็ดนะครับนี่เสือโคร่งนะครับเสือใหญ่นะครับเสือนะครับรงรักนะครับนี่ผูกด้วยด้ายสายสิญจน์นะครับดงรักเสือหลวงพ่อปานนะครับตัวใหญ่ๆนะครับมันๆแบบนี้เลยนะครับตัวใหญ่ๆมันๆแบบนี้นะฮะนี่ฮะลงรักนะครับลงรักเก่าๆปิดทองเก่าๆมันๆเลยนะครับตัวนี้เปิดไว้ 3,000 นะครับเปิดไว้ 3,000 บาทนะครับมีอยู่2ตัวนะครับอันนี้ตัวที่1นะครับอันนี้ตัวที่2นะครับตัวที่2จะใหญ่หน่อยนะฮะมาดูตัวที่2นะครับเปิดไว้ตัวละ 3,000 นะครับเปิดไว้ตัวละ 3,000 นี่ครับผมดูนะครับดูรักดูทองนะครับดูรักดูทองเก่ากึกเลยนะครับ ดูรักดูทองเก่ากึกเลยนะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนชิ้นไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเปิดไว้ตัวละ 3,000 บาทนะครับต่อไปมาดูเสืออีกตัวนี้ฮะตัวนี้ดุนะครับนี่ครับตัวดุตัวนี้เป็นเขากวางแกะนะครับเป็นเขากวางแกะนะครับเสือนะครับสินสวยนะครับหลวงพ่อคงวังสับปะรดนะครับสินนี้หายากนะครับสินนี้หายากนะครับนี่ฮะดูเขานะครับเขาเก่าๆเลยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยแบบนี้ฮะเลี่ยมเงินพร้อมห้อยแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เอา 3,000 เหมือนกันนะครับ 3,000 บาทนะครับเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดนะครับตัวใหญ่ๆนะครับสูงประมาณ2นิ้วได้นะครับตัวนี้เอา 3,000 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะฮะมาดูนะครับนี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับแท้ทันยุคนะครับแท้ทันยุคนะครับหลังสิงห์3ขวัญนะครับ2ขวัญนะครับเป็นสิงห์งาแกะมีตะกรุด3กษัตริย์นะครับเลี่ยมกรอบเดิมจากวัดแล้วก็เลี่ยมเงินทับอีกทีนะครับหลวงพ่อกวยนี้เอา 2,500 บาทแล้วกันนะครับ 2,500 บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับพี่ๆนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังลงรักนี่ฮะมีเศษรักเศษทองเก่าเนื้อช่ำๆฮะส่องดูเห็นมวลสารเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงนะฮะเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับองค์นี้เอา 2,000 พอนะครับราคาแบ่งปันนะครับเอา 2,000 บาทแล้วกันนะครับ รายการต่อไปนะครับพูดไวยังไงไม่ทันยังไงก็ให้แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ พระท่ากระดานนะครับสนิมแดงนะครับองค์นี้ลงรักปิดทองสวยนะครับพิมพ์เกศคดเกศงอนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ 2,500 บาทแล้วกันนะครับ 2,500 บาทนะครับมีอยู่2องค์นะครับพระท่ากระดานนะครับจะมีพิมพ์เกศเปลวเพลิงใหญ่นะครับนี่ฮะพิมพ์เกศเปลวเพลิงใหญ่นะครับองค์นี้นะฮะสนิมแดงสวยๆเลยนะครับนี่ฮะลงรักลงทองมีเศษรักเศษทองคราบสนิมแดงหนาๆนะฮะคราบสนิมแดงหนาๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับมันนะครับ เลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับเอา 2,500 พอนะครับ 2,500 นะครับราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ต่อไปเป็นพระยอดธงบุทองคำนะครับพระยอดธงบุทองคำกูวัดไก่เตี้ยอยุธยานะครับมีอยู่2องค์นะครับนี่ฮะกูวัดไก่เตี้ยอยุธยานะครับพระยอดธงนะครับสวยๆเลยนะครับศิลปะสวยๆสมัยอยุธยานะครับเอาองค์ละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับราคาเปิดอยู่ที่ผมนะครับราคา พี่ๆพอใจได้เท่าไหร่ก็สามารถต่อรองได้นะครับไม่ขาดทุนก็ขายนะครับทุกอย่างมีต้นทุนนะครับของทุกอย่างมีต้นทุนนะครับต่อไปมาชมเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้หลวงปู่ เจือวัดกลางหลวงปู่เพิ่มนะครับนี่น่าจะเป็นหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่บุญนะฮะไม่แน่ใจ นะครับนี่ฮะเป็นห่วงทองแดงนะครับมา ดูเก่ามากเลยนะครับตัวนี้ดูง่ายนะครับเบี้ยแก้นะครับ ตัวนี้เอา 2,000 แล้วกันนะครับ 2,000 นะครับดูง่ายนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับต่อไปนะครับเป็นลูกอมนะครับนี่ฮะลูกอมหมากทุยนะครับเขาเรียกอะไร หลวงพ่อคงวัง หลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะครับลูกอมหลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะครับรุ่นนี้ก็เปิดไว้ 2,000 นะครับเปิดไว้ 2,000 นะครับรักเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะรักเก่าๆมันๆแบบนี้เอา 2,000 บาทนะครับเอา 2,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการต่อไปเป็นกุมารไม้แกะนะครับนี่ฮะกุมารไม้แกะกุมารอุ้มทรัพย์นะครับอุ้มถุงเงินถุงทองนะครับเป็นไม้รักนะครับไม้รักจะไม่หนักจะเบานะครับกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับ กุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับตนนี้เอา 1,200 แล้วกันนะครับ 1,200 บาทนะครับต่อไปนะครับเป็นเสือนะครับนี่ฮะเสือหลวงปู่บุญนะครับเสือหลวงปู่บุญนะครับนี่ฮะเป็นเสือไม้แกะนะครับเป็นไม้ตะเคียนนะครับนี่ฮะเก่าสวยเลยนะครับเก่าสวยเลยนะครับเสือโหนะครับเขาเรียกเสือโห นะครับเป็นอำนาจเป็นตบะนะครับตัวนี้เอา 1,200 เหมือนกันนะครับ 1,200 นะครับถูกใจก็แอดไลน์มานะครับต่อไปเป็นสิงห์ปากเป็ดนะครับสิงห์ตัวนี้สิงห์สวยมากเลยนะครับนี่ฮะสิงห์สวยนะครับช่ำๆนะฮะ งาแกะช่ำๆเลยนะครับนี่ครับผม เก่ากึกนะครับตัวนี้เอา1,500แล้วกันนะครับ 1,500นะครับ 1,500 บาทต่อไปนะครับมาดูแพะอีกตัวหนึ่งอันนี้จะมียาเส้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแพะหลวงพ่ออำวัดหนองกระบอกนะครับนี่ฮะงาแกะเก่าๆเลยนะครับตัวนี้เอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับพี่ๆถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับนี่ครับผมพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ พระปิดตาเรียบแร่บางไผ่นะครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณนะครับนี่ครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณสวยมากนะครับสวยมากนะครับ ปิดตาแร่บางไผ่นะครับเอา900 บาทแล้วกันนะครับมีอยู่2องค์นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ900 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับ นี่ฮะ เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆขึ้นเสี้ยนสวยๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ฮะ ดูนะครับขึ้นเสี้ยนแร่นะครับเสี้ยนแร่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าสวยนะครับเก่าสวยเลยนะครับเอาองค์ละ900พอนะครับราคาแบ่งปัน นะครับปิดตาแร่บางไผ่มีอยู่2องค์นะครับผมมีอยู่2องค์นะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับโทรมาสอบถามถามไถ่กันได้นะครับต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาแช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับอันนี้เอา900พอนะครับ900 บาทนะครับ รู้สึกจะมี2องค์นะครับพิมพ์แช่น้ำมนต์นะครับ พิมพ์แช่น้ำมนต์ นะครับเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับนี่ฮะ เอาองค์ละ900 บาทแล้วกันนะครับ900 บาทนะครับพิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวยเนื้อฟูๆนะครับแช่น้ำมนต์นะครับแช่น้ำมนต์สวยๆฟูๆแบบนี้เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปเป็นรูปหลวงพ่อปานนะครับมีเสือสาริกานะครับรูปเก่านะครับมีเสือสาริกาด้วยนะครับนี่ฮะรูปเก่าจานยันสวยๆนะครับนี่ฮะเป็นจาน เป็นยันเขียนมือนะครับนี่ครับมีเสือสาริกาให้1ตัวนะครับ รูปใบนี้เอา 1,200 บาทแล้วกันนะครับ 1,200 บาทนะครับหายากนะครับผม ต่อไปนะครับ รายการต่อไปมาดูพระกุกันบ้างนะครับ ต่อไปรายการต่อไปพระกุเป็นพระร่วงนั่งนะครับ พระร่วงนั่งสนิมแดงนะครับ องค์นี้เป็นสนิมแดงกุข้อควาย นะครับชัยภูมิครับนี่ฮะสนิมแดงเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับนะสนิมแดงเก่าๆมันๆเนื้อสวยๆนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ องค์นี้เอา 1,500 บาทแล้วกันนะครับ 1,500 บาทนะครับ พระกุสนิมแดงนะครับ กุข้อควายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระเปิดโลกนะครับ พระเปิดโลก องค์นี้ ศิลปะสวยนะครับแปลว่าไม่ใช่เปิดโลกเขาเรียกอะไร ปางอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ นี่ครับผมเก่านะครับ สินสวยนะครับนะ ไม่แน่ใจกุอันนี้นะฮะไม่แน่ใจกุแต่สินสวยมากนะครับ เอา 1,500 เหมือนกันนะครับ1,500นะครับ องค์นี้จะขึ้นไข่ขาวๆนะครับ ไข่ขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์นี้มีอยู่2องค์นะครับ ผมจำกุไม่ได้นะเจ้าของเดิมเขาบอกมา เจ้าของเดิมเขาบอกมาจำกุไม่ได้นะครับ นี่ฮะ เก่านะครับ เก่าสวยเลยนะครับ ดูไข่นะครับ ขึ้นไข่นาดานะครับ จะขึ้นสนิมแดงบางๆนะครับ สนิมแดงบางๆนะครับ ส่องดูสวยคลาสสิกนะครับ สวยคลาสสิก เอา 1,500 บาทพอนะครับ 1,500 บาทนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปมาดูพระหูยานลพบุรีนะครับ องค์นี้สวยนะครับ นี่เป็นชิ้นเงินนะครับ องค์นี้เป็นชิ้นเงินนะครับ เนื้อสวยนะครับ ค่าประหลอดขึ้นเลยนะครับ พายเงินนะครับ ค่าประหลอดขึ้นสวยวิ่งเลยนะครับ องค์นี้นะครับนี่ฮะ หลังลายผ้านะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับ เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทครับผม 1,500 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนจะแอดไลน์มานะครับ พระหูยานจะมีอยู่3องค์นะครับ มีอยู่3องค์ อันนี้องค์ที่2นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ เป็นฐานบัวนะครับนี่ฮะเป็นฐานบัวเนื้อเก่าๆเลยนะฮะเนื้อเก่าๆเลยนะครับหูยานลพบุรีนะครับ เนื้อย่นเลยนะฮะด้านหลังนี่เนื้อย่นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับผมเนื้อย่นแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ก็เอา 1,500 บาทแล้วกันนะครับ 1,500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งฮะพระหูยานอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยนี่ฮะ ดูหน้านะครับ ดูหน้าตาสวยคมนะครับ ดูหน้าตาสวยคมนะครับผมนี่ครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ เอา 1,500 บาทนะครับ องค์นี้ผมก็เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ ราคาก็ลดหลั่นต่อรองกันได้นะครับ หลายองค์ก็ลดได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้ขาดทุนแล้วกันนะครับไม่ขาดทุนก็ขายหมดนะครับบางทีพระราคามาต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับพระราคามาต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระกุสนิมแดงนะครับนี่ฮะเป็นพระท่ากระดานหูช้างนะครับองค์นี้สวยดูง่ายเลยนะครับองค์นี้สวยดูง่ายเลยนะครับพระท่ากระดานหูช้างนะครับนี่ครับปิดทองนะครับปิดทองสวยๆนะครับ พระเมืองกาญนะครับพระเมืองกาญนะครับพระท่ากระดานหูช้างเอา 3,000 บาทนะครับเอา 3,000 บาทนะครับพระท่ากระดานหูช้างสวยๆครับ 3,000 บาทนะครับวันนี้มีหลากหลายนะครับพี่ๆนะครับมีหลากหลายเกจิคณาจารย์นะครับพระกุ นี่ครับผมต่อไปนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับพระกุมังการนะครับพระท่ากระดานองค์นี้ก็สนิมแดงสวยนะครับองค์นี้ก็สนิมแดงสวยองค์นี้เอา 1,500 พอนะครับเอา 1,500 พอนะครับ พิมพ์เกตคดเกตงอนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปไปทางสุพรรณบ้างครับไปทางสุพรรณบ้างนะฮะสุพรรณบุรีนะครับผมจะมีนี่ฮะเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนบ้านกลางนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมใหญ่นี่ครับผมสวยมีหน้ามีตานะครับสวยมีหน้ามีตานะครับสวยคมชัดเลยนะครับ ขุนแผนบ้านกลางนะครับเอา 2,000 บาทแล้วกันนะครับ 2,000 บาทนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ 2,000 บาทนะครับเปิดไป 2,000 นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูพระสมเด็จนะครับนี่ฮะวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อเน่าเก่าเละเลยนะครับส่องดูหนึกนุ่มนะครับเห็นมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณนะครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณสวยๆแบบนี้ฮะเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้นะครับแอดไลน์แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ คุยกันได้นะครับหลายองค์ก็ลดได้เยอะนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระ พิมพ์วัดเกศชัยโยนะครับนี่ฮะเนื้อแตกสวยเลยนะครับเป็นพิมพ์ตลกนะครับก็เรียกพิมพ์ตลกนะครับวัดเกศชัยโยนะครับองค์นี้ นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับเอา 2,000 เหมือนกันนะครับนี่ฮะ 2,000 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูอีกองค์หนึ่งผมมีสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะฮะเป็นพิมพ์วัดเกศเหมือนกันองค์นี้เนื้อสวยมากนะครับองค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะครับได้เก่าคลาสสิกนะครับนี่ฮะได้เก่าคลาสสิกดูเนื้อเน่าเก่าปึ๊กเลยนะครับส่องดูเห็นเม็ดมวลสารชัดเจนนะฮะนี่ฮะเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเก่าๆมันๆนะฮะเก่าๆมันๆแบบนี้ด้านหลังเลี่ยมแบบโบราณคลาสสิกนะฮะ เลี่ยมแบบโบราณคลาสสิกนะฮะส่องดูนวลตาดีนะครับเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับพูดไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็ add ไลน์มาแล้วกันนะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์2497นะครับ2497นะฮะพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เอา900แล้วกันนะครับ900นะครับมีอยู่2องค์นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ เนื้อว่านนะครับ2497นะครับพิมพ์ใหญ่จะมีอยู่2องค์อันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับองค์นี้ก็เอา900เหมือนกันนะครับพี่ๆองค์นี้เอา900บาทเหมือนกันนะครับนี่ฮะขึ้นไข่หนาๆนะครับ ขึ้นไข่หนาๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอา200บาท200บาทว่า900บาทนะครับ900บาทนะครับ ถูกใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับเนื้อว่าน2497พิมพ์พระรอดนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะพิมพ์พระรอดเนื้อแห้งนะครับขึ้นคาบว่านคาบไข่นะครับ ขึ้นคาบว่านคาบไข่สวยๆเลยเอา900บาทนะครับองค์นี้ก็เอา900นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับห่างหายไปหลายวันนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับก็อยู่วัดปฏิบัติธรรมนะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับนี่ครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดท่ามะไฟพิมพ์วัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่หน้าดุดันเลยนะครับ หน้าดุดันทันยุคหลวงพ่อเอา900เหมือนกันนะครับเอา900บาทนะครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณสวยคลาสสิกนะครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณสวยคลาสสิก ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระเปิมนะครับขึ้นเหนือบ้างครับเป็นพระเปิมลำพูนนะครับเนื้อขาวดอกพิกุลนะครับเนื้อขาวดอกพิกุลเนื้อเก่าๆนี่ฮะโพเด้งๆนะครับโพเด้งๆนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิติโพเด้งๆนะครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณสวยคลาสสิกครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณสวยคลาสสิกเอา900บาทพอนะครับองค์นี้เอา900บาทพอนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูพระราหูกะลาแกะนะครับพระราหูกะลาแกะนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับวัดศรีสะทองนะครับอันนี้ก็ เอา900พอนะครับ900บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับต่อไปนะครับมาดูจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะฮะเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกโบราณครับเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกโบราณนะครับจอบใหญ่สวยนะครับนี่ฮะจอบใหญ่สวยนะครับเม็ดข้างเป็นติ่งเป็นติ่งเนี่ยนะซุ้มแขนลึกเลยนะครับเนื้อเก่าๆเลี่ยมแบบโบราณเปิดหน้าเปิดหลังห้อยมานะครับเลี่ยมแบบโบราณเปิดหน้าเปิดหลังห้อยมาแบบนี้เลยนะครับเอา 2,000 บาทนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเปิดไว้ 2,000 นะมีอยู่2องค์อันนี้องค์ที่1นะครับ องค์ที่1นะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับไม่รับจองเนาะเอาคนที่พร้อมโอนเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำปลายทางนะครับไม่ได้ทำปลายทางนะครับนี่ฮะองค์นี้สวยแชมป์เลยนะครับดูหน้าตาหลวงพ่อยิ้มแย้มเบิกบานนะครับ เม็ดข้างสวยกลมนะครับเม็ดข้างสวยกลมนะครับซุ้มแขนลึกๆครับซุ้มแขนลึกๆนะครับองค์นี้สวยจัดจ้านนะครับองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับนี่ฮะคราบสนิมคราบขึ้นตามผิวนะครับกระแสทองวิ่งปื๊ดเลยนะครับเอา 2,000 บาทนะครับเอา 2,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมพระปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับปิดตายันยุ่งนะฮะนี่ฮะเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดเก่าๆมันๆเลยนะฮะเนื้อสำริดเก่าๆมันๆเลยนะครับ ดูนะครับสำริดแก่เงินด้วยนะครับสำริดแก่เงินด้วยนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับเนื้อสำริดแก่เงินนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับมันจะสะท้อนถุงนะครับสะท้อนถุงเดี๋ยวนะครับ ต้องให้พื้น องค์ที่1นะครับไปแล้วนะครับต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งมีอยู่2องค์มีอยู่3องค์นะครับ มีอยู่3องค์นะครับเนื้อสำริด อ๋อนี่องค์ที่1เมื่อกี้นะครับ เอาองค์ละพันนะครับองค์ละพันนะครับต่อไปมาดูอีกองค์หนึ่งครับ ต่อไปมาดูอีกองค์หนึ่ง สวยนะครับเป็นสำริดเนื้อสำริดแก่เงินด้วยนะครับ กล้องไม่โฟกัสซะแล้ว ปิดตายันยุ่งนะครับเนื้อสำริดสวยๆเลยนะครับปิดตายันยุ่งเนื้อสำริดสวยๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม
รีม
นี่องค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะฮะเนื้อออกสำริดเงินนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับต่อไปจะขยันลงทุกวันเลยนะครับลงทุกวันนะฮะเพราะว่าห่างหายไป10 กว่าวันนะครับไม่ได้ลงนะครับวันนี้ก็ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับขอบคุณครับ